ครับสวัสดีครับพี่น้องโอ้ว่าสิบ่ไทยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ออกจากนครไทยมานามุ่งหน้าไปชาติการ มันแดดซองนะครับแลนแลนสวนไปทางอ่าทิศตะวันอ่าทางทิศตะวันตกมันบ่ แดดมันซองหน้ามาไทยรูปมันบ่งามบ่เห็นนะ แต่ว่าอดใจบ่ได้พี่น้องออกนครไทยมาประมาณสักสิบกิโลนี่ล่ะมาเห็นภูเขางามๆก็เลยอดใจบ่ได้ เลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจังไดวิวงามทำใด สิเป็นจังใดแน่นั่นคอยติดตามเบิ่งไปเลย ไปเลยครับก็ที่ไทยนี่เป็นอย่างพี่น้องเห็นภูเขามันงามเห็นปะ เขตนครไทยมุ่งหน้าไปชาติการได้พี่น้องนี่ เอาหมายเลขถนนอย่างน้อบาดนี่ลืมเบิ่งอีกพี่น้อง ลืมเบิ่งลืมเบิ่ง ออกจากนครไทยมาประมาณสิบกิโลนี่แหละครับสิบกิโลนี่แหละก็เลยเห็นภาพภูเขามึงดู บ่ว่าทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งซ้ายนี่ไหมทั้งขวานี่ไหม เหมือนภูเขาไหม ติดภูเขามาตลอดไหมพี่น้องเลาะเลาะเลาะริมเขามาไหมเบิ่งเดิน เนี่ย มึงดูภูเขาจึงพึ่งอยู่เขาจะไปจังใดเอาเบิ่งนั่น นะครับ มาฮอดมานี่ปาล์มไม่พลาดปาดต้นปาล์มไหมพี่น้อง ต้นปาล์มนี่นี่ สุดยอดมากพี่น้องเนาะ สุดยอดมากคุณภูเขาภูเขายังยังที่ Winya บอกนะครับเพราะว่าเขตอ่า อ่านครไทยกับชาติการนี่เป็นเขตติดต่อเมืองเลยอยู่เนาะนะครับดินแดนภูเขาเขาเจ้าคล้ายๆกัน นะพี่น้อง ภูเขาคล้ายๆกันไหมเนี่ยแดดมันส่องพี่น้องเห็นบ่เนี่ย บ่เนี่ยแดดมันส่องหน้ารถเปี้ยงเลยนี่นะครับ Winya ก็เลยบ่อยากถ่ายเรื่องของเรื่องนะมันบ่อยากถ่ายว่าแสงมันจะทอนมันสิบ่ บ่ได้ภาพงามนะครับเนาะเนี่ยเบิ่งดู ก็เลยว่าเห็นภูเขามันงามแล้วก็
น้อย
แล้วป่าเขาเจ้าอยู่ข้างทางเขานี่เขียวไหมพี่น้อง ภูเขาบนภูเขาแดงได้บ้านภูเขาเขียวอีก ภูเขาเขียวเบิ่งดูเนี่ยเนี่ย เนาะ
นุ่มบ่
เบิ่งดู นะครับ
นุ่มบ่
Winya ก็เลยอดใจบ่ได้ก็เลยสิมาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ ถึงมันสิบ่สวยงามมันก็สิ เฮาเฮาเอาภูเขาเป็นเกณฑ์เนาะเบิ่งภูเขาเขาเจ้าเป็นเกณฑ์เนี่ย ที่เฮาขับรถไปเนี่ย ที่ Winya ขับรถไปตอนนี้มันมันรอภูเขาไหมครับ รอภูเขาแล้วภูเขาแบบงาม เขียวชอุ่มชุ่มชื่นไหมครับ เขียว ชอุ่มชุ่มชื้นนะ นะครับถนนเส้นนี้หมายเลขอย่างนอกหันจำบ่ได้ จำบ่ได้นะครับหมายเลขถนนนะครับบ่ทันได้เห็นอยู่ก็ลืมเบิ่งเพราะว่าสิว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปแม่นบ่ครับว่าสิบ่ถ่ายคลิปเพราะว่า อ่า มันแดดส่องหน้าก็ว่าสิบ่ถ่ายก็เลยบ่ได้จำเอาหมายเลขถนนนะครับ เอาที่ง่ายๆก็คือ ถนนจาก อำเภอนครไทยนะครับ จังหวัดพิษณุโลกมุ่งหน้าไปอำเภอชาติการ จังหวัดหยังชาติการนี่จังหวัดหยังพี่น้อง อุตรดิตถ์บ่
หวาน
นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งยังบ่ฮู้กันอำเภอชาติการนะมันมันขึ้น
บอชื่อให้ไหว้พระ
กับอุตรดิตถ์หรือกับกับ
เอาน้ำดู
กับพิษณุโลกนะครับเนาะไปไปติดตาม
เอ๊ะ
ถนนเขาเจ้าก็งามๆนี่พี่น้อง
ชื่อขวัญน่ะ
เสียงหลานออกคือเก่าแล้วบ่บ่นอนเลยมื้อนี้ ได้ขนมกินแล้วโอ้ย พี่น้องคันขอบอกพี่น้องจักหน่อยเด้อว่าคันเฮาขับรถมาจากอ่า
หวาน
อ่าอำเภออำเภอด่านซ้ายนะครับ ขับเข้ามาตามมาถนนมาเรื่อยๆเลยเข้าโต อำเภออำเภอนครไทย
มือชื่อ
หันเจอไฟแดงนะครับให้เลี้ยวขวานะจังสีแมนเด้อครับเด้อ คันตรงไปเข้าตัวพิษณุโลกนะครับ
หวา
คันเจอไฟแดงอยู่ตัวตัวอำเภอน่ะให้เลี้ยวขวาออกมานะครับทางชาติการเนาะ
น ชื่อบอกว่าฝัน
นะครับจังสิไปอุตรดิตถ์ได้นะครับนะ
นี่
นะครับ
นะ ชื่อบอกว่าฝัน อย่าง
นะครับ เบิ่งดูป่าไม้มันร่มรื่นบ่พี่น้อง
ว่าพี่จังเอาโทรศัพท์ยาย
เบิ่งดู ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ
ลงมา
ร้านน้อยกันทั้งเบาแห้งแล้ว คุณนะ ว่าสิบ่ที่แรกก็ว่าสิบ่ท้ายนะครับที่แรกว่าสิบ่ท้ายเห็นภาพบรรยากาศเห็นภูเขาแล้วก็อดใจบ่อยู่พี่น้องอดใจบ่ได้อีหลี นะครับแต่แบบแต่ว่าเป็นถนนสวนเลนนะครับเป็นถนนสวนเลนอยู่ นะครับ เป็นถนนสวนเลนอยู่ นะครับ
เนี่ย
รถหนักเขาเจ้าก็แล่นเร็วบ่ได้นะครับเนาะเข้าใจเขาเจ้ากระสอบเขาอยู่นั่นจักตันพี่น้องลองคิดเบิ่งทางเขาเจ้าก็ยัง
ขนม
ยังมีปัญหาเรื่อง ชำรุดทรุดโทรมอยู่นะครับเนาะยังมีอยู่
เอาขนมมาเนี่ย
นะครับ นี่นะครับเบิ่งดู
พี่เอาขนมมาเนี่ย
เบิ่งดูภูเขานี่ก็ภูเขาเด้ครับนี่
มา
ภูเขาอยู่ข้างๆเฮานี่เบิ่งดู เนี่ยเบิ่งดู
นี่บ่แม่น หยังพี่แท้เร็วแม่ พี่แม่
เห็นไหมครับนะภูเขามันงามวิวมันงามไหม ก็เลยอดใจบ่ได้นะครับเนาะ เห็นวิวมันงามอดใจบ่อยู่ก็เล่นถ่ายซ้ำพี่น้องมันสะท้อนแสงได้เนี่ย ครับสะท้อนสะท้อนแสง หมายเลขถนนก็บ่ทันเห็นพี่น้องเนาะเนี่ยเบิ่งดูแสงมันสะท้อนมานี่ แสบหูแสบตาเบิดนะครับเพราะว่าแดดมันจ้า เข้ามาเลยนะครับ พอเฮาหันหน้าไปทางทิศตะวันตก นะครับ หันหน้าสู่ตะวันตก นะครับ พอเฮาออกจากนครไทย มุ่งหน้าไปทางชาติการนะครับนะ นะครับถนนก็งามนะครับถนนเขาเจ้าดีอยู่ แต่วิวข้างทางนี่สุดยอดนะครับบรรยากาศนะครับเนี่ย มึงดู บ้านเขาเจ้าปลูกคุณนะครับอยู่ตีนเขาเห็นไหมนะครับมันก็บรรยากาศสวยงามเลยเนาะแต่ภูเขาเจ้าบ่แดงกินบ่แห้งกินเลยครับให้เห็นเลยว่าถนนหนทางเจ้าสวยงามแล้วก็วิวสวยงามนะครับนะภูเขาบัดเขียวชอุ่มไหมพี่น้องภูเขาเขียวไหมโอ้เชียงใหม่เชียงรายไปเสนีครับนี่มีป้ายบอกอยู่เชียงใหม่เชียงรายมีมีป้ายบอกนะครับเนาะอืมโอ้ดอกคูณนี่มีอยู่ทั่วตัวนี่พี่น้องดอกคูณนี่มีอลัมอยู่ทั่วทีบทั่วแดนนะครับเนาะนี่แม่เบิ่งดูพี่น้องบ้านเขาเจ้าติดภูติดผาเลยไหมหาหน่อไม้เนาะคันมีหน่อไม้ก็สิหาหน่อไม้กินอยู่เด้เนาะคนไกลนี่สิเนาะแต่จะต้องอนุญาตทั้งกรมป่าไม้เขาเจ้าเนาะอุทยานเขาเจ้าอ๋อลาบยโสอยู่พี่ก็มีแหมมันลาบยโสอยู่พี่ก็มีเบิ่งดูพี่น้องลาบยโสธรไหมดูนะครับคุณคุณผู้เขาเจ้าโอ้ยโจโก้อยู่แล้วผู้เขียวไหมครับผู้มันต้นไม้มันเขียวภาพอาจสิบ่ชัดได้พี่น้องเด้อภาพอาจจะไม่ชัดเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าแสงแดดมันส่องนะครับแสงแสงแดดมันส่องแห้งนะครับเนาะดอกอะเหล่าก็คือบ้าน Winya อยู่เด้ล่ะคือกันทั้งบ้านเฮาอยู่นี่ดอกอะเหล่าดอกซากุระเมืองไทยไหมฮะเนี่ยโอ้เห็นงามอยู่เว้ยเนาะเพียโอ้ยนะครับเนาะตัวแดดส่องแห้งเด้อพี่น้องเด้อสะท้อนแห้งเลยภาพอาจจะบ่ชัดนะครับเนาะภาพอาจจะไม่สวยงามอย่างที่คิดเนาะนะครับสวยอาจจะภาพอาจจะไม่สวยที่คิดแต่ด้านซ้ายมือนี่เป็นทุ่งนาเลยครับนี่ทุ่งนาเลยเบิ่งดูเป็นทุ่งนาแต่ด้านขวามือนี่เป็นภูเขาเนี่ยเบิ่งดูจึงพึ่งดิเนาะอืมเว้ยนะครับถนนหมายเลขลืมนะครับลืมเบิ่งนะครับถ่ายคลิปจากอำเภอนครไทยเนาะอำเภอนครไทยมุ่งหน้าไปอำเภอชาติการนะครับเนาะถนนเป็นลักษณะแบบนี้บ่ได้หวาดเสียวคือแถวเมืองเลยบ่มีเขาบ่มีเหวบ่มีหยังนะครับบ่มีนั่นเลยขับสบายสบายเลยนะครับลองดูงามพร้อมหนทางเขาเจ้างามซ้ำนะครับเนี่ยงามเลยล่ะสวยวิบเลยไหม
กินได้เลย
ใส่ความเร็วได้แปดเก้าสิบเลยเนี่ย คันแล่นเป็นร้อยก็ได้นะครับคันคันเฮาเคยชินทางแม่นบ่ อันนี้เฮาบ่เคยชินทางเฮาเฮาย่านมีหักศอกก็
เผ็ดวะ
ไกลๆแม่นบ่ นะครับนี่
ก็เผ็ด
เสียงลาน้อยก็เว้าตลอดทางครับ ตื่นเป็นกินนะครับ กินอิ่มแล้วก็หลับ นะครับ นอนดูดนมปากเว่อๆจวบจวบนะครับ หูเติงๆนะครับปาก หูเติงๆ
สบางหัว สบางหูเติงเติง
พุ่นน่ะย้อนสอนเฮาทันทีนะฟังเสียงก่อน พอวางขวดนมป้งเลง กินขนมกรอบแกรบกรอบแกรบอีกแล้วนะครับได้ยินขนมกรอบแกรบกรอบแกรบอีกแล้ว เผ็ดปานใดก็กินนะครับนะเอ้าบ่ว่ากันนะครับ หลานน้อยมานำนะครับทั้งสองคนเลยนะครับ
ใช่เลย
วันนี้ พาพี่น้องมาติดตามเบิ่งถนน สิเป็นจังใดแน่เนาะ คลิปนี้ก็ชื่อว่า ไปดูเอ่อไปรีวิวถนนจาก อำเภอนครไทยไปอำเภอชาติการ นะครับถนนเขาจะเป็นจังไดก็มาติดตามเบิ่งนี่แหละครับเนาะเนี่ยจังที่เห็นดอกซากุระเมืองไทยขึ้นอากล่า ดอกอาเล่าบ้านข่อยเอิ้นเนาะ ถนนก็สวยงาม เรียบง่ายๆนะครับแล่นสบายๆบ่มีเขาเนาะบ่มีเขาสูงนะนะเพราะว่าเขาเพิ่นอยู่ด้านขวามือ Winya นี่ Winya หันหน้าไปทางอำเภอชาติการนะครับเนาะ เขาจะว่าสามสิบกิโลนึงเด้ล่ะสามสิบกว่ากิโลนึงเด้ล่ะ ชั่วโมงเดียวก็ฮอด สามสี่กิโลเฮาแล่น สามสิบกิโลสามสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็ นี่มาแล่นแปดเก้าสิบกิโลนะครับได้เลยได้สบายมือเนาะ บ่โดนนะครับนะฮะสิบกว่านาทีก็ฮอด ยี่สิบกว่านาทีก็ฮอด นะ เนี่ยครับเบิ่งดูความเร็วเขาเจ้าได้ใส่เต็มที่พุ่นนะ เห็นบ่นั่น ไปโลดเลยเลยนั่นอาลาดโลดนะ โอ้แล่นง่ายเลยพี่น้อง ด้านขวามือเป็นภูเขาด้านซ้ายมือเป็นทุ่งนาว้า
ใช่หมดแล้ว
เฮ็ดดีเด้ล่ะนะครับ อำเภอนครไทยขันทางมาทางเมืองเลยเด้อพี่น้องเด้อขันมาทางเมืองเลยขี่ตรงออกมาเลยจาก อำเภอด่านซ้าย แลนมา
ไหน
ย่ามหอนครไทยนะครับ ตรงไฟแดงนะครับเขามาตรงไฟแดงกลางตลาดเลยให้เลี้ยวขวาออกมาทางชาติการนะครับนะ หันตรงไปกับเขาพิษณุโลกนะครับนะ นะครับ ไม่วิญญาผิดแลนแลนไปผิดนะครับ แลนออกตรงยาวไปเลยไหมครับตรงออกไปทางพิษณุโลกเลยนะ มันก็เลยเสียเวลานะครับ เสียเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่หั่น แล่นไปกับหลานน้อยกับ หิวนมหิวนมอีกแล้วนะครับ
แม่บนี่
นะ
กินเบิร์ดเดอร์ขนมเพชร
โบ้ยกินขนมหมดเลยเห็นว่าแน่นอนเอ้ารถพิษณุโลกโอ้มีรถบัสแล่นอยู่ด้วยพี่น้อง
เบิ่งนี่
มีรถปรับอากาศวิ่งอยู่ป๊าดคือเก่งแต่ว่านะครับหลานน้อยกินขนมหมดเลย โอ้เขาเจ้าคือคิดดีนะครับเอาดอกไม้ ดอกสีม่วงปลูกไว้ข้างทาง
แม่เอาไว้ใช้ดิ
เป็นโฮมไปในโต เป็นดอกไม้งามๆไปในโตอีกต่างหาก มองขวามือก็จะเห็นเป็นภูเขา สูงใหญ่อยู่ข้างทางงามหลาย ดอกไม้อยู่ข้างทางก็งามแท้นะครับนะอย่า คุณนะ คุณนะภูเขาอีกอยู่ข้างในดิพี่น้องคุณนะ ภูเขาเขาแลนรอภูเขามาเด้นี่ รอภูเขามาตลอดนะครับ เนี่ย ร่มรื่นนะครับพี่น้องขอบอกเลยร่มรื่นเลยนะครับ ร่มรื่นเลย
น้ำขนม
ร่มรื่นเย็นสบายสบายนะครับเนาะ หมวดทางหลวง หมวดทางหลวงเขาชาตการแล้วนะครับเนาะถึงหมวดทางหลวงชาตการแล้ว
ดีๆเด้อพี่สิเอามาให้ดอก
นะครับหนองบัวขาว นะครับพี่น้องทั้งหนองบัวขาวนะโอ้ยถนนก็เจ้าดีให้พี่น้อง บ่ได้กว้างขวางมากแต่ว่ารถก็บ่หลายไหมครับ เป็นจังไดรถคือบ่หลายเนาะ Winya มามื้อนี้รถบ่หลายเด้
ที่จังสันได้ไป
แล่นสบายสบายเลยไหม
จะหนุ่ม
นะครับ แล่นตั้งโดนตั้งสิเห็นสวนทางมาคันหนึ่งพี่น้อง
จังสันได้ เพชร
แต่กลางคืนนี่บ่กล้ามาเด้นี่ Winya ว่าถือว่าเปลี่ยวนะฮะนะ แต่หากวันเฮาบ่เคยมาวะผู้บ่เคยมา แต่ว่า บอกได้เลยว่าจาก อำเภออ่าด่านซ้ายนะครับ พอเข้าเขต พอเข้าเขตนครไทยปุ๊บสิบ่มีภูเขา ใหญ่ๆสูงๆขึ้นเลยนะครับสิแล่นเลียบๆภูเขาซะส่วนมาก แล่นเลียบภูเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ
อยากน้ำมาลองกินแหน่
เนี่ยครับ
ตีตบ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 
หลานน้อยก็เว้าบ่เศร้าปากเศร้าศพ
ตบ ตบ เด็ด
หลังจากบ่บ่ได้ยำขนมก็เว้าแล้วบาดนี้
ดีดี
คันยำขนมอยู่บ่ได้เสียงเว้ามีแต่เสียงกอบแกบกอบแกบกอบแกบ
ดูบอ ดีดี ดอ
นะครับ
ดีดอก
บาดนี้บ่ทันโดนก็
ดี ชีดี
นมนมอีกแล้วนะครับ
เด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 
คันนมนมอีกแล้วก็
ดียับดีดี
ว้ายกินนมบาดนี้
แยก ดีดบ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 
เห็นแต่ปากเว่อร์ๆอมนมอยู่หั่นแหล้ว
มีดู
เขียวๆเสร็จแล้วปาก
มันหน่อย
ปากแห้งเขียวๆเสร็จแล้วนะครับนะ ครับ
เทน้ำตุบใช่
โอ้ยแล่นง่ายไหมครับพี่น้องบ่ได้แล่นเร็วก็ได้นะครับเพราะแล่นง่ายๆไหม
เอ
อำเภอชาติการอำอำเภอนครไทยไปชาติการไหมครับ
ตุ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 
แล่นสบายได้ล่ะ เนี่ย Winya แล่นมานี่
อีชู
โดนๆยังเห็นรถคันหนึ่งไหมครับหรือมันจังได้
ชู
นะครับรถเพิ่นบ่ทันได้แล่นใดช่วงเวลานี้นะ
แม่บีเบ็ดจัง
นะครับ
เลย
เนี่ยมาเห็นเห็นมาอยู่ครับสองสามคันอยู่ สองสามคันอยู่นะครับ อันนี้อำเภออย่างน้อนี่ สแกขามสแกอย่างน้อ แดดส่องจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะภาพอาจจะบ่ชัดเนาะ โอ้แม่น้ำอย่างน้อข้างหน้านี่เนาะบ้านนี่เนาะ แม่น้ำอะไรเบิ่งป้ายให้แน่นี่แม่น้ำหยัง เนี่ยแม่น้ำหยังเนี่ย
น้ำนาด
แม่น้ำน่าน
นาดนาด
โอ้แม่น้ำนาดนะครับ เอานาดก็นาดนะครับนึกว่าแม่น้ำน่านพูดแม่ภูเขาไหมพี่น้อง ทางพูดแม่ภูเขาเขาจะเอาจึงพึ่งกันไหม อืม นะ
วิดี วิดีชิบดีดีชิบดี ดีดีดู
แดดจังน้อยนะพี่น้องเด้อแดดส่องจังน้อยนะครับภาพอาจจะบ่ชัดเจน บ่งบอกได้เลยว่ารถบ่หลายนะครับรถบ่มีเลย ท่าสแกนะครับ ผ่านท่าสแกนะครับ
ว่า
คิดนะครับคิดไว้นะ Winya คิดไว้ว่าสิไปนอนที่อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ร้อยกิโลนะครับ น่าสิบ่ฮอดค่ำนะครับช่วงนี้มัน สี่โมงกว่าแล้วนะใกล้สิห้าโมงแล้วนะครับ มันบ่ค่ำเร็วดอกหน้านี้นะครับ แล้วสิไปนอนอุตรดิตถ์นะครับคิดว่าสิไปนอนอุตรดิตถ์จะคืน นะครับ อุตรดิตถ์สักคืนนะครับ ตื่นเช้าก็ สิได้ต่อออกไป จังหวัดแพร่นะครับเนาะ ไปไหว้ขอพร พระธาตุชอแฮ เพื่อว่าชีวิต อิหยังมันสิดีขึ้นเพราะว่ามีคน บอกนะครับเพิ่นมีคนมาแนะนำนะครับเฮาลองติด
เนี่ยพี่สั่ง
เฮ็ด เฮ็ดตาม
นอน
ตามเขาเจ้าว่านะครับเนาะ
พานอนก่อน
Winya บ่แม่นฮอกก็สิฮู้นะครับ Winya ฮู้มาแล้วห้าหกปีแล้วนะครับรู้รู้ในสิ่งที่เขาเจ้าแนะนำมานี่ นะครับ
พี่จังเว่าเอง
บ่ต้องเอ่ยชื่อเพิ่นดอกครับเดี๋ยวมันสิเป็นการบ่ดีเนาะ
เปียก
มีคนแนะนำว่า
เวทเวทเวท
คนที่เกิดปีขาน เริ่มตั้งแต่วันที่
บุกวดเวท
สิบห้า นะครับมกราเป็นต้นไป
เพียเป็นบุกเวนเวนเดีย
นะครับ ปีขานมกรานะครับมกราสิบห้าเมษาเป็นต้นไปเออเมษามกราเป็นต้นไป
เจ๋ไป ชีวัด
นะครับ
มา
มีการเกิด Winya เกิดวันที่สิบเจ็ดมกราก็แสดงว่า
เลย หรือชีวัดตา
อยู่ในช่วงนั้นพอดีนะครับ
ตาเป็นยี่สิบเจ็ดแม่พี่จังยุช่วยใจอ่ะ
มันก็เป็นความเชื่อนะครับความความศรัทธาของเฮาเฮาคิดไว้เนาะ
พี่จังยุช่วยใจ
ว่ามันสิเป็นจังใดแน่นะครับเฮาไปลองเบิ่งนะครับ
พี่มันยุช่วยใจ
อ่ามีป้ายเขียวๆข้างหน้านี่ไปเบิ่งครับว่าเพิ่นสิไปจังใด
พี่
นะครับไปดูว่าป้ายเขียวๆนี่ไปสายชาติการอยู่ตรงไหน
พี่มันยุช่วยใจ
บ้านโคก
เอ๊ะชวัด
ทองแสนขัน
โล ลอย
อำเภอทองแสนขันตรงไป
คนสิอ่านไป
อำเภอทองแสนขันตรงไป นะครับเดี๋ยว
ชาตการก็ตรงไป
ข้าราชการก็ตรงไปเถอะ
อาจารย์เช้าตรง
ข้างหน้าไม่ยังข้างหน้านี่อะไร
ไปเรื่อย
นาแห้ว
โอ้นาแห้วโอ
เลี้ยวซ้ายนาแห้ว
้นาแห้ว เออถ้าเรามานาแห้วไม่แน่นะอาจจะลัดได้ทางนี้เนาะ อืมมานาแห้วนี่ก็ดีนะเนี่ย เนี่ยมานาแห้วก็มาลัดมานี่เลยโอ้
แม่ตอนนี้
นะไม่ต้องไปนครไทยเนาะ เออเบอร์นาแห้วก็ได้
คนขี้
อุตรดิตถ์ตรงไป
ไม่เหี้ย
อุตรดิตถ์ตรงไปดิ
เหี้ย อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์เอ้ยอุตรดิตถ์ออกซ้ายนี่
เหรอโอชาตการ
เออ อืมอ่านยังไงวะมั่วใช่ปะ
วชา
ชาติการตรงไปตั้งตัว
ตา
อุตรดิตถ์
อำเภอดิ
โอ
อุตรดิตถ์
ต
เราไป
ล
เลี้ยว
อุตรดิตถ์เนาะ
า
ซ้าย โออาภัยบ่
วัดนี้นะ
เออ เราไปอุตรดิตถ์เด้อ
วัด นี้โบสติ
นะครับ อันนี้อำเภอละชาติการนะครับนี่นี่ในเขตอำเภอเนี่ยเนี่ยก็คือเขตอำเภอเพิ่นแล้วนะครับนะ
เย่จ้า
ครับ Winya สิเลี้ยวไปทางอุตรดิตถ์นะครับแล้วไปทางอุตรดิตถ์ก็จะไปนอนที่อุตรดิตถ์หนึ่งคืนเด้อ นะครับ นี่แหละนะครับคือชาติการแล้วครับนะ นะครับ เดี๋ยว Winya สิไปนอนอุตรดิตถ์คืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวออกไปจักหน่อยในเขตชาติการ เนาะภูเขามันก็หลายนี่แหละคุณ
แม่
นะครับ
ต้องเรียนฉัน
นี่อำเภอชาติการนะครับเนาะ นะครับก็ปรากฏว่าฮอดแล้วล่ะถนนก็เจ้าก็ดีสรุปโดยรายการ นะครับเอาสะท้อนแสง นะครับ เดี๋ยวจากชาติการไปอุตรดิตถ์นี่ผมบ่ฮู้เส้นทางว่าสิไปแบบใดแน่ไปฮอดจุดหมายใดแน่ ก็สิบ่ขอทายนะครับ
โอ้ก็จะ
ไปทายตรงอุตรดิตถ์เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมื้ออื่นจะเจอกันนะครับเนาะคลิปนี้ บ่ฮู้ว่าสิไปจังไดนะครับ
ไปชดนะ นะเอฟทีมาแล้ว
สิภาพทายไปจังได ทองแสนขันห้าสิบเอ็ดกิโลทองแสนขันเดี๋ยวเบิ่งอังเบิ่งป้ายข้างหน้ากันครับเบิ่งป้ายข้างหน้า
ว่าใจชอได้ดีนะ
เบิ่งป้ายข้างหน้ากัน
มันชี เธอแบะอันนี้ไล่นี่
อะไรนี่ ทองแสนขันนะครับชาติการนี่ก็คือเข้าไปอำเภอเธอนี่แหละนะครับชาติการเนาะกันในเขตเพิ่นนี่แหละนะครับ
แบะ อู้
นะครับนี่เห็นปะ
โอ้จะตี
โรงพยาบาลชาติการนี่แหละครับเห็นปะ นะครับ
รีบ
เขาออกเลี่ยงมาทางอุตรดิตถ์ นะครับ
ลา
เอาเบิ่งกันนะครับเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาสั้นๆซ้ำนี่แหละบ่เอาหลายเอาสั้นๆพอได้ใจความก็สรุปเลยว่า ถนนระหว่าง อำเภอนครไทยนะครับมาชาติการนี่ดีเลี่ยมมาตลอดนะครับต้องเป็นสวนเล่นแต่ว่าก็ดีนะครับแต่ว่าก็ดีนะครับสวยงามเลยทีเดียว นะครับเอา Winya สิไปยังไงคอยติดตามเบิง นะครับทางอุตรดิตถ์ออกทางอุตรดิตถ์นะ Winya จะออกทางอุตรดิตถ์นะครับเนาะ ครับผม
ว้า
อ่ะคลิปนี้เห็นมีความรู้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ
ดูพาเออพา
ติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้
เอาวะ
Winya สิไปอุตรดิตถ์ นู่นละ นะครับ จะไปอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์พุ่นละนะครับ ไปเบิ่งตะกิโลอาจสิต่อเนื่องก็ได้นะครับ ว่าไปจังใดแน่เนาะออกชาตการมามุ่งหน้าไปอุตรดิตถ์เนาะนะครับอ่ะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่
ทองแสนขันตรงไปท่องแสนขันตรงไปตลาด
เรา บาง